สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาเก็บมะกอกป่านะ มะกอกป่าตัวนี้จะเป็นวงรีนะ เหมือนที่ผมเคยลงเมื่อนั้นนะ เดี๋ยว หาลูกให้ดูแป๊บหนึ่ง บนต้นนี้ลูกอย่างเยอะอยู่นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับทุกคน มันจะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะ นี่คือมะกอกป่า นี่ มันจะเป็นวงรีเลย ใช่วงรีหรือเปล่าอย่างเงี้ย โอ้โห มือนี้เกาล้างไม่ออกเลย ไปเดินท่อมา โอเค เดี๋ยวผมจะเดินเก็บสักหน่อย สักหน่อยนะ มันได้เยอะกว่า โอ้ นี่กำลังสุกเลยทุกคน เหลือง กลิ่นหอมมากครับทุกคน โอ้ย ชื่นใจ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลย โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บไปตำส้มตำกินนะ กองไว้นี่ก่อน ไม่ใส่กระเป๋าเลยดีกว่า เยอะอยู่นะ โอ้โห ไปเก็บด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวผมจะพาเก็บนะ เราก็จะเดินหาอย่างนี้นะทุกคน เดินหาตามใต้ต้น มองซ้ายมองขวา โอ้โห ยังเหลือเยอะนะบนต้น นี่ครับทุกคน เราเดินซ้ายมองซ้ายมองขวาเราก็เก็บ นี่ครับ อันนี้มันแตกนะ หล่นลงมาแรงแต่ใช้ได้อยู่นิดหน่อย นี่ครับทุกคน โอ้โห นี่ครับ เก็บเข้าไป เก็บเข้าไป ดูดีทุกคน เดินไปเดินมาได้ 4-5 ลูกแล้ว นี่ข้างล่างนี่ก็มี ลูกนี้น่าจะโดนดินเต็มๆนะ เดี๋ยวผมเอาพริกป่นมาด้วยนะ ผมจะผ่ากินกับพริกป่นให้ดูว่าเป็นยังไง นี่ พ่อค้าแม่ค้าส้มตำนี้ ใส่นี้สุดยอดเลยครับทุกคน หอมมาก นี่เห็นไหม โอ้ นี่หล่นมาอยู่ด้วยกัน 2 ลูกเลย ว้าว มะกอกป่าอย่างเยอะ ไม่ค่อยมีคนเก็บนะ นี่ เหลืองสวย โอ้โห มะกอกป่า บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะมะกอก เวลากินมะกอกเข้าไปแล้วก็กินกับน้ำนี้อร่อย อร่อยมาก โอ้โห อย่างเยอะเลย แตกก็จะไม่เอานะ เอาแต่ลูกที่มันดีๆนะ เพราะว่ามันเยอะอยู่แล้ว เวลามันหล่นลงมาแล้วโดนไม้แห้งๆอย่างนี้มันจะไม่แตกนะทุกคนดูดิ นี่ มันจะไม่แตกมันสวยงาม โอเค เดี๋ยวผมขอตัวเก็บแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะสรุปว่าผมจะเก็บได้เยอะแค่ไหน เอาไปแบ่งคนอื่นบ้างนะ โอเคครับ โอเคครับทุกคน เก็บมาสักพักก็ได้ประมาณนี้นะ เยอะอยู่แล้วนะ หลายลูกเลย โห น่ากินมาก สีเหลืองๆนี่หอมมาก มันสุก สุกน่าจะได้ที่ทุกคน หอม โอ้โห สุดยอด พอแล้วครับ ผมเอาแค่นี้นะ เก็บเยอะ เดี๋ยวกินไม่หมด อันนี้ก็เอาไปแบ่งคนอื่นบ้างนะ นี่หน่อย นี่ไงพริกป่นที่ผมเตรียมมา เดี๋ยวนั่งกินสักลูกสองลูกนะ นี่ พริกป่น มีพริก เกลือ ชูรส ถั่วเน่า โอเค พริกกะเหรี่ยงนะ พริกกะเหรี่ยงนี่เผ็ดมาก โอเคครับ เดี๋ยวกินสักหน่อย พริกป่นนะทุกคน นี่ พริกป่น โอเค เดี๋ยววางแป๊บหนึ่ง โอ้ มีเสียงไก่ป่าด้วย เสียงสะดังเชียว มะกอก อันนี้เพิ่งหล่นนะ ดูขั้วมันก็รู้แล้ว ผ่ากินเลยทุกคน เนื้อเน้นๆเลย เป็นยังไง ชิมดูหน่อยดิ ไม่ต้องล้างนะ ธรรมชาติอยู่แล้ว ฝาดเปรี้ยวเผ็ด มันจะเปรี้ยวนะ อมเปรี้ยวหน่อยๆ เนื้อเยอะมาก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาเก็บมะกอก มะกอกป่านะ อยากให้ทุกคนได้เห็นมะกอกป่า ก็ได้เยอะเหมือนกัน โอเคครับ เดี๋ยวผมก็กลับละ นี่ก็ได้พอกินละ ได้เป็น โอ้โห ถ้าทำกินบ่อยๆก็ อันนี้เน่าละ หมดไว ถ้าเก็บกิน เอาจะไปฟรีซไว้นะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ